สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง FA ครับ 2020 เป็นเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับ เกมคู่ระหว่างกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดเจอกับชลบุรี FC
ทีมแชมป์ทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่จะคว้าตั๋วไปเล่น AFC Champions League 2022 ในรอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัตินะครับดูรายชื่อกันหน่อยนะครับของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับวันนี้ในระบบ 3-4-3 นะครับชลบุรี FC นะครับวันนี้ในระบบ 3-4-2-1 นะครับ
แล้วเจอกันใหม่ทีหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมเกมเริ่มครับ battle กันหน่อยครับ ก็ถ้าเกิดว่า ไม่จบยืดเยื้อ 90 นาทีเดี๋ยวคงได้รู้ผลกันนะครับแต่ถ้าเกิดยืดเยื้อถึงสนุกก็มีให้ต่อเวลาถึงยิงจุดโทษกันเลยครับ เป็นชุดหลักๆเลยครับที่โค้ชเตี้ยใช้ก็ไม่น่าเชื่อครับเกมนัดชิงจะได้กลับมาลงเล่นด้วยกัน เอเลียนโดกอนซาก้าเอ้าบอลจังหวะนี้โอ้โหแตะไปเฉยเลยครับเอเลียนโดได้จี้เข้ามาเจอขวาอยู่2หักเข้าในชลบุรีจับจังหวะนี้วรชิตคืนกลับมาเอเลียนโดยิงโอ้โหไม่ได้ครับ
เหมือนจะมีจังหวะล้ำหน้าไปแล้วครับเดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้ก่อนนะครับจังหวะโอ้โหถึงบอลก่อนนะครับเอเลียนโด แล้วพาตะลุยมาตรงนี้จะเปิดตัดให้กับวรชิตนะครับน่าจะเป็นจังหวะนี้ที่ล้ำไปของวรชิต แต่ สวนมาแต่ละดอกแต่ละหมัดนี่ถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับ
วรชิตให้บอลจังหวะเดียวเอาเลยครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าข้างในมีเติมแล้วครับสัมพันธ์เล็งสัมพันธ์เปิดเข้ามาได้โอ้โห ว่ามันลึกไม่พอครับต้องจบแล้วครับเพราะว่ามาจากแบ็คขวาเลยครับนพดล
โอ้โอกาสของชลบุรีถือว่าทำได้ดีเลยครับตรงนี้ดูวรชิตให้มาตรงนี้โอ้โห แล้วโล่งเลยครับทางซ้าย สัมพันธ์วิ่งมาถึงบอลด้วยครับแล้วโอ้โหวิ่งตัดมาครับจากขวา แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับทางนพดลได้ยิงด้วยนะครับแต่บอลโดนไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ชักจะวางบอลยาวยากกว่านี้เอ้าจังหวะเนี่ยเหยียบบอลเสียหลักแก้ไขกลายเป็นดีครับ ออกมาที่วรชิตดึงจังหวะ2แล้วค่อยจ่ายให้กับนพนนท์ได้จี้เข้าในแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ว่าถากหน้าประตูไปไม่รู้ว่าห่างขนาดไหนดูภาพช้าอีกทีครับ
ทางขวาพุ่งขึ้นมานะครับนพนนท์เนี่ยครับเติมกันมาเป็นทางเลยครับแล้วแตะเข้าในมี ขอกดสักทีครับโอ้โหห่างไม่เยอะนะครับถ้าดูจาก ตรงนี้นะครับโอ้โหพยายามจะบินไปปัดลูกนี้ของสรานนท์
กำลังจะเข้าสู่ครึ่งชั่วโมงของเกมครึ่งแรกครับ ใกล้ๆกฤษดาเปิดโค้งเข้าในได้ชาร์จลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูสิครับมีของหรือเปล่าเรียบร้อยครับแบบนี้1-0ชลบุรีขึ้นนำครับโดยฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ครับ
ดูการวิ่งครับ วิ่งมาคนเดียวข้างหลังแอบมาครับแล้วโอ้โห วิ่งตัดมาตรงนี้เนี่ยบอลมาตก หน้าประตูแล้วถึงก่อนด้วยครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับที่จะป้องกันได้ของสรานนท์ ไม่มีใครถึงบอลเลยนะครับแล้ว เนี่ยครับโอ้โหความ เร็วมาตรงนี้นะครับ สปีดมาแล้วถึงบอลขอโอ้โหเปลี่ยนทางนิดเดียวนะครับกลายเป็นประตูเลยครับ1-0แล้วครับชลบุรีได้ประตูขึ้นนำก่อน
โอ้โห ผ่านครึ่งชั่วโมงของเกมได้ประตูพอดีนะครับอันนี้เชียงรายต้องทิ้งบอลยาวเข้าไป จังหวะของบิลโรซิมาบิลตัดเข้าในแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับ น่าจะติดทางชนินไซเอียะแต่ว่าขออีกทีหนึ่งแล้วมงทิ้งออกมา พิธีวัฒน์เข้าซ้ายกระโดดจะให้กับบิลยังติดเรนโตเคลิช บอลแก้สวยนะครับชันมงคลออกมาที่สัมพันธ์ ชินภัทรอีกทีหนึ่ง ชินภัทรยกเข้ามาบิวจะขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับ นพนนท์ เอาให้มากัดจะต่อที่กฤษดากาแมนติดทางชัยวัฒน์บอลถึงเส้นหลังหักกลับมาศิวกรยิงลูกนี้เอาแล้วครับมาจนได้โอ้โห จังหวะเดียวของทางเชียงรายพวกเขาก็ทำได้สำเร็จเหมือนกันนะครับจากศิวกรเตียตระกูล
โอ้พอชลบุรีพลาดแล้วจัดการเด็ดขาดเลยนะครับศิวกรเตตระกูลครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับจังหวะก่อนหน้านี้ที่ จ่ายบอลมาติดแล้วโอ้โหให้มาตรงนี้ศิวกรครับ อนุการเปิดมาแล้วโอ้โห
โอ้โหน้ำหนักไม่ต้องจับด้วยครับ
ครับเข้าซ้ายข้างถนัดแล้ว เนี่ยครับตั้งหน้าเท้าแปรยัดเข้าไปก็ ทางชนินเองก็บินไม่ถึงอยู่แล้วด้วยครับ
เสียบอลกลางทางเยอะขนาดไหน แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับในช่วง 45 นาทีแรกเสมอกันอยู่1-1ครับ
อย่างดีพอกันทั้งคู่นะครับสำหรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็ชลบุรี FC นะครับ
ดูกันต่อครับ สดบทเก่าในช่วงครึ่งหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเชียงรายก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขานี่ก็รอจังหวะความผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวของชลบุรีก็พร้อมจะลงโทษได้เหมือนกันวรชิตครับขึ้นกลับมากฤษดา ให้มาที่ชนินแซ่เยะ ชนินเอาแล้วครับจับลูกนี้วูดไปพยายามจะแก้ไขหัวปลายขาของบิวโรซิมาก็แบบนี้ค่อยหวาดเสียวหน่อยครับ
จังหวะคืนมาแล้วก็ชนิน จับไม่ดีแต่สุดท้ายยังดีนะครับที่จังหวะเปิดมาแล้วก็ยังไปโดนบิลโรซิมาออก
เอเลียนโดมงชงต่อ บอลมาเข้าทางของชันรงค์ ดีต่อเอเลียนโด ทิมต่อเอาแล้วครับบอลถึงเส้นหลังแต่ว่าตักเข้าไปโอ้โหหยดลูกนี้แบบหวาดเสียวเลยครับแม่บอลไม่เข้าก่อนแต่ว่ามันมีตัวรอคือวรชิตเนี่ยแหละครับ
โอ้ให้ช่องนี้อย่างสวยเลยครับแล้วยกข้ามมาตรงนี้โอ้โหยังมีตัวสุดท้ายก็คือชินภัทรแหละครับ
เชียงรายเดินเกมบุกอยู่ พิธีวัฒน์ขึ้นมา แล้วได้ใส่ลูกโอ้โห ซัดเลยครับเติมขึ้นมาของชินภัทรเลียว
นี่ครับไม่มีใครเข้าเลยครับแล้วแตะแต่งมาแล้วยิงยัดโอ้โหคือน้ำหนักมันได้ครับแต่ทิศทางการว่าเหินข้ามคานออกไปไกลเลยครับ
โชว์วางยาวจังหวะเผลอหรือเปล่าครับแต่บอลเราได้ยิงลูกนี้โอ้โห บอลมันตกพื้นแล้วไม่ได้ยิงจังหวะแรกนะครับ
โอ้เผลอไม่ได้เหมือนกันโอ้โหวางจากแนวรับของตัวเองเลยนะครับแล้วบอลตกพื้นนะครับ กลายเป็นว่า หาจังหวะยิงสุดท้ายไม่ได้
วรชิตเล็งแล้วรอเพื่อนเติมวรชิตเปิดเข้าในมาเอ้าสกัดกันไม่ขาดครับลูกนี้แล้วให้มาซัดลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับอีกทีนึงจะสกัดทิ้งไม่ได้
สารัตเนี่ยครับเข้าซ้ายชนรงค์ครับแต่ตัวบล็อกโอ้โหเข้ามาบีบกันเร็วด้วยครับ
เปิดเข้าในครับสนุกรานเกี่ยวได้อัครวินของเข้าขวาใส่ลูกนี้ยังติดครับ อีกทีหนึ่งโชติพัฒน์หยอดมาให้กับบิวได้โอ้โห สะบัดลูกนี้ยัง ทันครับทางฝั่งของชนิน พักเอาไปได้แต่ก็พลิกเล่นไม่ได้นะครับให้มาเอาแล้วครับเจอตัดโอ้โหจังหวะตัดเพื่อนเล่นต่อไม่ได้ครับ แล้วก็ได้สู้กันเลยเอาแล้วครับแหมกำหมัดนี่คือแสดงว่าตามเป้าหมายนะครับต้องการเกมยาวเหมือนกันนะครับทางโค้ชเตี้ยสะสม